นี่เรามาถ่ายวิดีโอโปเก้กันดูนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน อันนี้ Oppo Reno 2 นะคะ หน้าชัดหลังเบลอ สวยงามมาก แล้วเราก็จะพาชมโรงแรม The Insight House นะคะ สวยมากเลย ต้องแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศของโรงแรมนิดนึงนะคะ ไปดูกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะถ่ายวิวนะ เราก็จะไม่ ถ้าไม่มีคนอ่ะ มันจะไม่โปเก้ให้ นี่ เขาจะ บรรยากาศนะคะ โรงแรมไทย ว้าว สวยงามมากเลย แล้วอันนี้หน้าฟอนต์ โรงแรมนี้นะคะ อยู่ตรงเชียงใหม่นะคะ อยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่นะคะ คืนละหมื่นขึ้นก็มีหลายราคา แต่ที่พักก็คือ10,000นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นหน้าฟอนต์นะคะ แล้วก็มาดูด้านนอกกันเลย ดูข้างในสวยมาก ไปดูกัน ส่องกันอีกรอบ ว้าว หน้าชัดหลังเบลอ เราให้ดูโรงแรมกันก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็น ที่เขาถ่ายโฆษณาไว้นะคะ แล้วก็ มีสระว่ายน้ำด้วย อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นสระว่ายน้ำนะคะ นี่นะ สระว่ายน้ำ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย เดินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตก เราก็จะพาขึ้นไปดูบนสระว่ายน้ำกันนะคะ เพราะว่าเดินมาก็ขึ้นบันไดมาด้วย เดี๋ยวจะตกนะคะ นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ไหนมองไม่เห็นเลย โอเค นี่นะคะ เห็นไหม แล้วก็ห้อง เมื่อกี้เราพักอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ คืนละ 10,000 คืนละ 10,000 นะคะ แต่ว่าห้องอื่นก็มีตั้งแต่ 15,000 ก็มี นี่นะคะ เดี๋ยวรอแสงเบาๆหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกัน นี้เดี๋ยวพลอยก็ จะนี่ให้ดู แสงไม่ได้ อัดวิดีโอให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ นี่ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อเลย นี่เราก็ลงมาข้างล่างกันแล้วนะคะ ก็วิวเดิมนะคะ ใครอยากจะมาเชียงใหม่แล้วก็มาพักนะคะ ก็มาได้นะคะ The Inside House โอเค มาได้เลย ราคาเอาเรื่องอยู่แต่วิวสวยมาก แล้ววันนี้เรามาถ่ายแบบนะคะ ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ใครสนใจจะมา พักที่นี่ก็มาได้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ มาถ่ายแบบ ค่าห้องที่นี่ก็ประมาณ 10,000 แล้วก็มี 15,000 ด้วยนะคะ โอเค วิดีโอโปเก้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ